Science
ครับสวัสดีครับ พบกับพวกเรารายการ Science Virus ครับผมแบ็คครับ
ผมเบียร์ครับ
แจ๊ดครับผม มาครับผม
ผมแอโร่ครับผม
รายการ Science Virus เป็นรายการวิทยาศาสตร์ยุคใหม่นะครับ ที่เราจะมาทดลองกันว่าสิ่งต่างๆเนี่ยเป็นจริงหรือไม่จริงหรือใช้ได้หรือไม่ได้
ถูกต้องครับ
ครับผม
สำหรับวันนี้เราทำอะไรกัน
สำหรับวันนี้เหรอเราจะพามาซักผ้า
ซักผ้าในมือวิทยาศาสตร์เหรอเนี่ย
อ้าวสมัยคุณเรียนอ่ะคุณเคยหมึกเลอะเสื้อไหม
เคย
คุณทำยังไง
ยังลบปากกาลบปากกาสีฟ้า
ใช้ได้ไหม
ก็น่าได้ฮะมันก็ถูๆไปถ้ามันไม่เยอะไง
นี่ใช้จริงใช่ไหมเนี่ย
ใช้จริงใช้จริงใช้จริง
มันเป็นความเชื่อผิดๆนะเว้ยไอ้ยังลบหน้าลบปากกาไม่ได้นะเว้ย
จริงเหรอ
จริง
แล้วคุณใช้อะไร
ผมบ้านผมใช้แม่ซัก
โอเคแล้วคุณอ่ะ
ถ้ามันเลอะมากอ่ะผมก็จะทิ้งแม่งเลย
ซื้อใหม่
ซื้อใหม่
รวย
ไม่รวยอ่ะเหลือ
แต่ก็เหลือ
ผมเหรอ ก็ผงซักฟอกแหละถ้าซักไม่ออกก็ใส่อย่างนั้นนะ
ก็เป็นคราบไปเท่าไหร่นะ
ก็ใส่อย่างนั้น
ต้องมกเลยนะ
ก็ว่าจน
ก็วิธีของเราก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ผมอะไปสัมภาษณ์มาเด็กๆที่ศรีปทุม เขามีความคิดเห็นต่อเสื้อที่มันเลอะหมึกเนี่ยยังไง และมีวิธีที่ทำให้ออกยังไง ไปดูกันเลยครับ จัดไป สวัสดีครับ ผมแบ็คครับ
ผมโป๊ตครับ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่มหาวิทยาลัยศรีปทุม มหาวิทยาลัยชั้นนำสำหรับคนรุ่นใหม่ครับ
ยามใส่ชุดเกราะครับแม่บ้านใส่ช็อปเขียวมีบันไดเลื่อนอยู่ตึก 11
พอแล้ว
โอเคครับแล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันครับ
วันนี้เราจะมาดูความคิดเห็นของนักศึกษาในมหาวิทยาลัยกันนะครับ
เกี่ยวกับหัวข้อ
เสื้อที่เลอะคราบหมึกนะครับ
ใช่ครับมันเป็นปัญหาระดับชาติเสื้อที่เลอะคราบหมึกเนี่ยคนที่นี่เขาจะมีวิธีแก้ไขอย่างไร ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
พันค่ะ
พันเคยมีประสบการณ์ในการเสื้อเลอะคราบหมึกบ้างไหมครับ
ก็มีบ้างนะคะ
แล้วมีวิธีกำจัดมันยังไงครับ
ขยี้
ใช้อะไรขยี้
ก็แฟบผงซักฟอกอ่ะ
ซักฟอกใช่ไหมครับแล้วมันออกดีไหม
มันก็ออกแต่ออกไม่หมด
ยังเหลือคราบอยู่โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชิน็อตครับ
น็อตเคยพบปัญหาเสื้อขาวเลอะหมึกไหมครับ
เคยครับเคยครับ
แล้วมีวิธีแก้ไขยังไงครับ
ให้แม่ซักครับ
ให้แม่ซักและแม่ใช้อะไรซักครับ
แม่ใช้ผงซักฟอก
ซักเสื้อขาว
ครับผม
แล้วคราบออกไหมครับ
ไม่ออกครับ
ไม่ออกโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแฟมค่ะ
แฟมเคยมีประสบการณ์เสื้อเลอะคราบหมึกบ้างไหมครับ
มีค่ะ
แล้วมีวิธีแก้ยังไงครับ
ใช้ไฮเตอร์ค่ะ
ไฮเตอร์แช่เสื้อผ้าเลยป่ะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันออกไหมครับ
ออกนะใช้น้ำนิดหนึ่ง
อ๋อแช่ทิ้งไว้โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
แก้มค่ะ
เคยมีปัญหาเกี่ยวกับการหมึกติดเสื้อไหมครับ
มี
มีวิธีแก้ไขยังไงครับ
ก็ซักปกติอ่ะ
จะออกเหรอครับ
ไม่ออก
แล้วซักทำไมอ่ะ
ก็เผื่อมันจะจางลงไง
อ๋อคือซักไปก่อน
ใช่ใช่
แล้วถ้ามันไม่ออกทำไงครับ
ก็เปลี่ยนเสื้อใหม่สิคะ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจ๊อบไตรลงครับ
คุณจ๊อบเคยพบกับปัญหาเสื้อเลอะคราบหมึกบ้างไหมครับ
เสื้อเลอะคราบหมึกก็เคยบ้างครับตอนเด็ก
ๆแล้วมีวิธีแก้ไขอย่างไรครับ
ตอนแรกก็ไม่รู้วิธีนะครับผมไปบอกแม่ก่อนแล้วแม่ก็บอกว่าซักไม่ได้ทิ้งไปเลยลูก
ทิ้งเลยครับ
โอ้มันซักยากมากเลยครับเพราะว่าหมึกเนี่ยเวลามันโดนเสื้อไปยิ่งเป็นเสื้อขาวเสื้อนักเรียนใช่ไหมตอนเด็กๆที่เราเจอเนี่ยซักไม่ออกแน่นอนครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อบีค่ะ ชื่อปุย
แล้วน้องบีน้องปุยเคยพบปัญหากับเสื้อผ้าเลอะหมึกบ้างไหมครับ
เคยค่ะ
และมีวิธีแก้กันอย่างไรครับ
ก็ไม่ซักค่ะ
ทิ้งเลยครับ
ไม่ทิ้งค่ะบางทีก็ซักแล้วก็ใส่มันไปอย่างนั้นแหละ
ยังเป็นคราบก็ยังใส่อยู่นะครับแล้วน้องบีแล้ว
ก็แช่ไว้ถ้าออกก็ออกไม่ออกก็ใส่
แช่น้ำเปล่า
ใช่
แล้วมันจะออกไหม
ก็แช่ไว้ก่อน
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อจิตรกรครับ
คุณจิตรกรเคยพบปัญหาเสื้อเลอะคราบหมึกบ้างไหมครับ
เคยอยู่ครับ
แล้วมีวิธีแก้อย่างไรครับ
ปกติก็ส่งซักอย่างเดียวเลยครับ
ส่งซักอย่างเดียวคุณจิตรกรคิดว่าหมึกที่เลอะเสื้อเนี่ยเราสามารถเอาออกได้อย่างไร
แช่น้ำป่ะครับ
แช่น้ำ
ใช่ซักฟอกอะไรเงี้ยครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออายค่ะ
เคยมีปัญหาเกี่ยวกับเสื้อเลอะคราบหมึกไหมครับ
ไม่เคย
ถ้าหากสมมตินะครับว่าเสื้อเลอะคราบหมึกไปแล้วเราจะมีวิธีแก้ไขยังไงครับ
ส่งซักไปอะค่ะเขาทำให้
โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับผม สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับชื่อบิ๊กครับ
อ๋อคุณบิ๊กเคยพบประสบการณ์เสื้อเลอะบ้างไหมครับ
เคยครับ
แล้วมีวิธีแก้ไขอย่างไรครับ
ก็ซักไงครับ
ใช้อะไรซักครับ
มือซักครับ
ขอบคุณมากครับคุณบิ๊กครับ
คมจริงๆคุ้มจริงๆยิ่งกว่าคุ้มคุ้มทุกสิ่ง
คุ้มที่แฟลตปลาทอง
จองเพียงแค่ 5,000 อยู่กันสุขสันต์สบายสบาย
ดาวก็น้อยผ่อนนิดโอนสิทธิ์โฉนดเอาไปเลยง่ายได้ ยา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 
ด่วนเปิดจองวันนี้ที่อาคารปลาทองกรักถนนรัชดาภิเษกใกล้สี่แยกลาดพร้าว
เป็นไงบ้างครับที่ผมไปสัมภาษณ์มาของน้องๆศรีปทุม
จัดว่าโหดกันเลยทีเดียวคำหลายคำตอบนี้
น้องนี่น่ารักทุกคนนมเป็นนม
เฮ้ยฟังความคิดเขาสิ
มันก็เป็นพื้นฐานนะว่าคนที่แบบ
คนส่วนมากเขาก็ต้องรู้แบบนั้นใช่ไหมครับแต่พวกเราเนี่ยครับมีวิธีที่จะมาแก้ปัญหาจุดนี้
พิธีกรแล้วแม่งพ่นไฟแรงเลย
โอเคไปดูกันเลยว่าวิธีการที่พวกเรามาให้ดู
กลับมา
ไปดูกันเลยครับว่าวิธีการที่พวกเรานำมาเสนอจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ยาสีฟัน
ครีมโกนหนวด
ยาล้างเล็บ
มะนาวครับ
แจ๊ดหนวดยาวโหเอาสักหน่อยนึงโกนหนวดบ้างเนี่ยเหี้ยลงรังหมดแล้ว
ออกก็เฮลแอลกอเฮ้ยเหี้ยมานาคอไม่มีหนวดเลยว่ะเติมหน่อยมานาคอหน่อยหน่อยยาวหน่อย
แน่นอนเลยแน่นอนเลยไฟลุกในกลางเลย
แดกหัวมึงแล้วเนี่ย
Science Virus เอาละครับก็ได้อุปกรณ์กันมาแล้วทั้งเสื้อผ้าที่เลอะหมึกนะครับกับอุปกรณ์นะครับแต่ละคนน้ำยาล้างเล็บ
ยาล้างเล็บ
นี่สูตรจากไหนเนี่ย
คุณย่าผม
โอ้นี่บรรพบุรุษให้มา
ให้มาจากสัวเถา
คนจีนตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เผาแม่งเลย
คุณอะ
แอลกอฮอล์เมื่อก่อนไอ้เหี้ยนี่มันดมอยู่
อ๋อ
กูดมทินเนอร์
เหรอ
ผมคิดว่ามันน่าจะออกเพราะมันล้างเชื้อโรค
เนี่ย
มันน่าจะออกมันน่าจะทฤษฎีเดียวกันเหรอวะ
มีหลักการมีหลักการ
คุณนะครับคุณแจ๊ส
ว่ามะนาวครับแม่ผมบอกมา
มะนาว
ใช่เขาบอกว่ามะนาวเนี่ยใช้ได้มึงให้แม่มึงซักเลย
ใช่แม่กูซัก
อ๋อเอาคุณแอร์ครับ
ผมก็ยาสีฟันครับอาม่าผมบอกมาฟันยังขาวได้เสื้อก็ต้องขาวได้
อ๋อเป็นสโลแกนผมนี่ครีมโกนหนวดครับตัวนี้นะจะกำจัดคราบออกจากเสื้อผ้าได้หมดจดแน่นอนพร้อมกันแล้วก็ไปดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ
ครับผมต่อไปนะครับจะมาพิสูจน์ด้วยวิธีของผมแอลกอฮอล์ภาพที่ผมจะกำจัดนี่ครับผม แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงต่อไป ขึง นะ
ครับผม
เสร็จแล้วแอลกอฮอล์ครับเปิดฝานะ
ตกใจเลย
ที่การของผมคือนี่ครับขึงตึง ตึงถู
เฮ้ยออกเฮ้ย
อะ คือวิธีการของผมนะ พอเราจุ่มแอลกอฮอล์เสร็จนะ แล้วก็
ซุบน้ำ
ครับผม คือเห็นสิ่งที่เปลี่ยนไปไหมครับมันมีการกระจายของสีที่มันบางขึ้น เสร็จแล้วเราบิดอีกทีนึง
แล้วคราบมันจะหายไหมครับ
มันหายครับผม
ต้องรอดู
บิดอีกทีนึงนะอีกทีนึงเหมือนเดิมครับทิ้งไปเก็บมาเหมือนเดิม
ตลกใหญ่เลย
การรอให้มันแห้ง
แค่นี้ครับ
แค่นี้ครับผม
ก็ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับผมแล้วอีก30 นาทีทำอะไร
ก็อีก30 นาทีก็เต้นกาโวไง
Desce com dedinho na boca, louca, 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 louca.
ครับผมหลังจากที่ผมทิ้งไว้ไป30 นาทีนี่ วางนะนี่จุ่มน้ำนะ หลังจากที่เราจุ่มน้ำไปเรียบร้อยแล้วเราก็ขัดมันคราบมันก็จะออกไป
เดี๋ยวมึงหยิบแปรงจุ่มมาทำไม
โอเค นี่นะหลายคนเนี่ยอาจจะมีเครื่องซักผ้าก็จะขี้เกียจหน่อยเอาลงไปปั่นไร้สาระผมมีความเชื่อในแอลกอฮอล์ครับแล้วก็จุ่มน้ำขั้นตอนสุดท้ายคือเราต้องจุ่มน้ำสะเดาะมัน
สะเดาะ
เหมือนซักผ้าทั่วไปก็
ยำเลยเหรอ
นะ บิดซะ แล้วก็ตากไว้รอดูผลสำเร็จของผม
เราถึงวิธีของผมนะครับเป็นวิธียาสีฟันสำหรับวันนี้เดี๋ยวไปชมกันเลยว่ามันจะออกไม่ออก
เริ่มด้วยวิธีการ
แกะกล่องแกะเราก็เทยาสีฟันใส่ผ้า จะทิ้งไว้ทั้งหมด3 นาทีเราต้องเกลี่ยก่อนเราต้องเกลี่ยอย่างนี้เดี๋ยวทิ้งให้3 นาที
ทิ้ง3 นาทีแล้วกลับมาดูอย่างนี้ต่อใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวกลับมาดูใหม่
เฮ้ยได้ข่าวยังไม่แปรงฟันอีกเมื่อเช้าใช่ไหมไม่แปรงฟันใช่ไหมแปรงฟันหน่อยนะ อ้าวพิธีกรก็ยังไม่ได้แปรงพิธีกรไม่ได้แปรงพิธีกรไม่แปรงพิธีกรไม่แปรง
ไอ้เหี้ยมือมึงไปจึงขี้หรือไงเนี่ยโอ้โห
เราครบเวลาที่กำหนดไปแล้วนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป
ขัดให้คราบมันออก
ขัดให้คราบมันออกยาสีฟันขาวเสื้อก็ต้องขาว
จะขาวแค่ไหนก็รู้ โอ้ยคราบคงทนมาก ก็คือมันอยู่ที่การขัดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่มีการขัดลีลาเราต้องดี
ยาสีฟันเนี่ยมันช่วยอะไรครับ
อาจจะมีส่วนนะครับเพราะมันขาวไงฟันยังกัดให้ฟันเหลือขี้ฟันหมึกได้ถ้านั่งภาษาอะไรก็หมึก
แล้วเราต้องขัดนานแค่ไหนครับ
ขัดสักพักเนี่ยพอแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปล้างออก เดี๋ยวเราจะเอาไปตากกันแล้วนะครับแล้วเรามาทิ้งไว้เสร็จแล้วเราก็บีบให้มันมาแล้วไปตากกัน
ครับผมสำหรับผมนี่คราบตรงนี้ครับนี่วิธีของผมนี่ครีมโกนหนวด เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
ทำไงบ้าง
ตอนแรกกางผ้าออกนี่เราบีบโฟมไปปั๊บ
ปั๊บปั๊บโอ้โหไฟลุก
โอ้ยตบอย่างนี้ครับนี่ครับเราก็ต้องลูบครีมไปทั่วคราบพอเราบีบครีมไว้ทั่วแล้วทิ้งไว้ 3-4 นาทีจะหลุดออกไป
แล้วระหว่างเราทำอะไรครับ
ก็ตากผ้า
อ้าวไม่เต้นกาโวเหรอกาโวพี่
อะไรนะ
เต้นกาโว
Com dedinho na boca, louca, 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 louca.
ก็ผ่านไปแล้วนะครับ 10 นาทีสำหรับการทิ้งไว้ของครีมโกนหนวดของผมนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับจับผ้ามาขึงคราบลอยอยู่ตรงกลางนะครับขั้นแรกเราครับเราต้องมาขัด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 เราต้องจุ่มน้ำหน่อย ขัดขัด ขอแทบหน่อยครับ
ลองจุ่มดิ เฮ้ยเป็นไงบ้าง
โอ้โหติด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 ไปติดอี นี่ครับเราก็ใส่แฟบเพิ่มเข้าไปหน่อยนึงเฮ้ยไม่ใช่แฟบก็เป็นปี แฟบไม่มีขายช่วงนี้อยู่ที่การขัดอย่างเดียวครับ โอเคครับหลังจากที่เราขัด
ยังไงต่อดี
ล้างน้ำสะอาดนะครับสะบัดหน่อย เดี๋ยวผมไปตากแล้ว
โอเคครับ ครับผมแจ๊สครับเจมดีนอันนี้ก็มีมะนาวครับ
นี่ผมว่าตรงนี้ก็ดีนะเนี่ยเสร็จแล้ว
โอ้ย
หมดเลย
บีบเราต้องบีบน้ำก่อนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวบ้าเมื่อกี้เจ็บคอใช่ไหม อมไว้อมไว้อมไว้เฮ้ยเมื่อกี้แบ็คเหยียบ อมไว้อมไว้อมไว้
ใส่ตรงข้าวข้าวหมึกชุ่มฉ่ำ
เอามาหายเจ็บคอยังครับ
หายแล้ว
แล้วมือละเลงนี่เราก็ต้องรอก่อน10 นาที15 นาทีแล้วก็เอาแปรงมาขัด
เอาตัวนี้ทิ้งไว้ก่อนตักทิ้งไว้ใช่ไหม กี่นาทีนะคุณบอกว่ารอกี่นาทีนะ
ประมาณ5 นาที
5 นาทีได้เวลาที่เหลือ
ก็ เลยพี่คลุกมะนาวไปแล้วนะครับก็มีจางๆแล้วผัดอีกทีนึงว่าจะเป็นยังไงครับ
หลังจากเราแช่ไว้ก็ต้องมาแปรงใช่ไหม
ผมก็ไม่ค่อยซักผ้าเท่าไหร่ด้วยนี่
ไม่หัวปะเนี่ยเยอะด้วยอ่ะ โอ้เยอะด้วยอ่ะ
ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
ผม โอ้ย โอ้โห นี่คือขั้นตอนสุดท้าย
ใช่ใช่
เสร็จแล้วก็บิดน้ำให้แห้ง ใจเย็นตากก่อน
แล้วก็มาถึงวิธีของผมนะครับ ขึงผ้าให้ตึง
ใส่น้ำยาล้าง
ใส่น้ำยาใช่ครับ
ให้ชุ่มแล้วก็แล้วก็ขูดไปเรื่อยๆ
ขูดไปเลยขูดไปเลยพออย่างนี้ปุ๊บเราต้องจุ่มน้ำแต่ก็บอกว่าเลอะมือเสร็จแล้วเราก็บีบให้แห้งเสร็จแล้วเดี๋ยวรอตาก
รอทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงก่อน
ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วเอามาแช่น้ำเย็น
แล้ว30 นาทีที่เหลือคุณทำอะไร
กาโวไง
มีเท้าไปโอ้โหได้เท้าไป
วิ่งแล้วหลังจากที่ผ่านไป30นาทีครับ
ไปลูก
เป็นไงครับ30นาที
โอ้โหจัดว่าร้อนแรงกันเลยทีเดียวดูรอย
เป็นไง
เป็นไงวิธีต่อไปของผมเลยนะครับดู มันมาจากต่างประเทศเลย
เป็นไงต่อเนี่ยเป็นไงต่อ
ก็ รับรองว่าเด็ด
มีผมกงใหม่ทำเป็น hair highlight
ใส่ดูที่ผ้าสิให้เกียรติหัวกูนิดนึง
ไหนได้บอกอะไรครับเปิดกระหม่อมเปิดกระหม่อมใช่ไหมได้
ให้เกียรติหัวกูนิดนึงนะมึงเต็มที่เลย
ขัดได้เต็มที่
ขาว
เสื้อขาว
หัวกูเนี่ยขาว
ต่อไปเป็นการจุ่มน้ำใช่ไหมครับคุณสเวฟ
มันร้อนแรงจริงๆรายการนี้
เอาไทยเสร็จแล้วใช่ไหมเสร็จแล้ว
สะอาด ขาวขาวเหมือนหัวกูเนี่ย
เราก็มาทดสอบกันหมดแล้วนะครับแต่ละคนนะครับว่าวิธีการแต่ละคนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรารอผ้าแห้งสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับการทดลองของพวกเราทั้ง5คนนะครับของคุณเบียร์น้ำยาทาเล็บ
จัดว่าเฮียมากครับ
แย่ไม่ให้ผ่านครับคุณแนครับ
ยาสีฟันครับ
เป็นไงไม่ผ่านคุณแจ๊ด
ผมมะนาวครับเป็นวิธีโบราณที่ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้
ไปใช้ที่บ้านได้
แน่นอนจริง
โอเคผมให้ผ่านครับตัวนี้คุณมาร์ค
ผมเป็นแอลกอฮอล์ครับก็ขจัดคราบได้พอสมควรครับเป็นวิธีที่ใช้ได้ครับผม
ใช้ได้ครับถือว่าผ่านครับของผมครีมโกนหนวดไม่ผ่านครับผมไม่ให้ผ่านก็สรุปนะครับแอลกอฮอล์กับมะนาวครับก็สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง5ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ตายเอง